สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆนะครับ คลิปนี้เสียงบอกบอกแบกแบกนะครับผม ว่าต้องแปลกใจครับ เสียงจอห์นเดียนะครับ กล่องมันหลวมครับบอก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 เยอะ นะครับผม คลิปนี้คุณพ่อเพิ่นออกเดินทางไปบ้านหัวหน้าครับ ไปก่อนผมนะครับ พูดนะเบิ้งอุปกรณ์เบิ้งเสบียงเรา เต็มรถนะครับ เบิ้งเบาะครับ เบาะนิ่มนวลครับเบิ้ง อันนี้ถังน้ำกินครับ อันนั้นถังน้ำนะครับผม แม่มีหอดสาด พ่อเอาอู้ไปพ่อ เอาอู้ไป <laughs> ใช้ได้ไปเนี่ย เรียบร้อยแล้ว เหลือตึงแขนเข่านะครับ ว่านล่างไว้เมื่อวานครับ ครับผม อันนี้ต้นแดงนะครับ เฮ้อ ว่านะมีดเพิ่น นะครับมีดเพิ่น มาฐาน เบิ้งไอ้ กิบล็อกแบบสบับไอ้พ่อผมนะครับ บอมีว่าได้ซื้อกิบล็อกไหมแค่ครับเอาสายไฟเก่านะครับผมที่บ่ใส่แล้วมาตัดนะครับ เนี่ย ตัดเฮ็ดเป็นกิบล็อกนะครับ เป็นวิธีที่ ประหยัดงบที่สุดนะครับเราก็ ใช้ได้จริงนะครับ เนี่ยเท่ากับง้อเข่านะครับผม โอ้ ของไม่แข็งๆเล็กน้อยครับ ครับนี่ครับผมบ่มีว่าสลักไหลออกนะครับ มันดีกว่าคลิปดีกว่าปิ้นเลยนี่ บ่ได้เสียเงิน40 บาท50 บาทซื้อของใหม่นะ เดี๋ยวไปเล่นดินเหนียวมาขี้ดินเต็มพานอยู่นะครับ แดดออกแล้วผมก็สิว่าสิตากเขานะครับผม บางวันที่บ่ขึ้นมาอีกนะมือวันเที่ยวตากเที่ยวกู้เที่ยวตุ่มอยู่เบิดมือนะครับ ฝนมากวนนะครับ ตาก ไอ้เขาหน้าปังนะครับผมแต่ว่าพอเราออกไปก่อนนะครับออกไปบ้านหัวหน้าก่อน นะครับผม30 ไร่40 ไร่ครับ ไปทีมสมอลงทุนนะครับไป2 มือที่แล้วบ่แล้วครับ ผมตากเขาแล้วมือนี่เต็มทาแห้งแล้วนะครับผมก็สิ เอาลูกออดไปนะครับผมเอาไปไว้ทาขาดนะครับ นี่ บล็อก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 นะครับ ก็อย่างนาทนท่ายาได้เลยครับ ของฟรีนะครับ อย่างนาเนี่ยของฟรีนะครับ เนี่ย ของฟรีดอกแน่นๆครับ เสียเพิ่นถอดดอกว่าใส่ผมก็มาปาใส่เฉยละ ครับผมมีอีกแผลหนึ่งไงวะนี่ ดอกแน่นๆครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> เดี๋ยวหางมีกระตุกเล็กน้อยนะครับผม เนี่ยเห็นปะ เปลี่ยนกล่องเป็นอย่างแล้วนะครับผมมันบ่หายนะครับ ส่งไงบึกบึนดีครับ กับบรรยากาศ อยู่บ้านผมนะครับเนี่ย คุณพ่อเราเห็นอย่างครับ แขนกลางเอาเยอะครับ เดินทางไกลครับ จากนี้ไปประมาณ20 กิโลได้บ่พ่อ ได้เนาะ20 กิโลครับผม จากพี่การบ้านผมไปพี่การบ้านหัวหน้านะครับ พ่อสิ ไปยังไงก่อนนี่เอารถกระบะออกไปเบิ่งก่อนบ่เรื่องไหน ไอ้รถกระบะออกไปเบิ่งก่อนติหรือจังได ออกไปเลย
โทรถามไปเลยเนาะ
โอ้มันฝนบ่ตก
โทรถามไปแล้วว่า ตกบ่แห้ง
ลงได้อยู่ โอเคครับ ผมได้ไหมเนี่ยเอาลูกออดไปปะ หรือเอารถกระบะไปก่อนค่อยกลับมาเอาลูกออดเนี่ย
ว่า คนขี่ไปให้รถแล้วเอาเขาปลูกไปมื้ออื่น แต่ว่าพอเสือไปสามถุงวันนี้ไถแล้ว ไถแล้วพอสิว่านเลย
เขาปูเอาไปไล่ไปไหน
ไปหลายแล้วแต่ว่าสิเอาไปก่อนสามถุงไถ
เอา ไอ้ซุ่มที่ผมเอามาอันบ่
ไปเอา
ให้ผมไปเอาอีก ใส่เท่าใดก็ใส่ไปก่อนเลยเนาะ
มองมันคุณก็พ่อไถได้คือพ่อว่านไปก่อนเลย
โอเคครับ เช็คความพร้อมนะครับผม เดินทางไกลนะครับ ปานลูกเสือวะ อันนี้ โอ้โห ไอ้หัดอุปกรณ์ครับ แม่ สุดยอด เดี๋ยวพาเบิ่งอุปกรณ์ ผมมาเป็นอย่างอยู่เทิงหลังคา ตื่นเบิด <laughs> นี่บักโจกครับบักโจกมัดสายพานไปพร้อม ว่านะ นี่หัด ไอ้แสลงงัดยางนะครับผมอ้วน เล็กงัดยางโอ้เบิ่งอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ จับยังนอนเนี่ยจับไก่ป้าวะ โอ้มันเป็นยังไงครับเขาเอิ้นยังเนี่ย พอได้รู้คอมเมนต์บอกผมนะอันนี้คืออย่างครับเนี่ย หน้าที่ยังพ่อเนี่ย ฮะ โห พอได้รู้ซื้อคอมเมนต์บอกผมนะ ซื้อที่ถูกต้องนะครับผม เนี่ยมันเป็นคล้ายๆปืนครับลักษณะคล้ายๆ ปืน นะครับผม แล้วก็มีด่างมีอหย่างขอบมีแผ่น ไอ้กระด้งอหย่างพร้อม พอดีครับรีวิวหลังคาไปพร้อมนะครับผมเนี่ย <laughs> หลังคาผ้าสแลนนะครับ พร้อม ไอ้ลวดมัดนะครับ อ้าว คุณพ่อเราเห็นยังบัด ปัดขี้ยันอวกาศแล้วพี่น้อง เนี่ยครับ ยังมาท่านได้มี งบประมาณตกออกมาเปลี่ยนหลังคาใหม่นะครับผม ซึ่งผู้ใดที่อยากสนับสนุนผมง่ายๆกับบ่ต้องเฮ็ดอย่างไรครับ เบิ่งโฆษณาคลิปผมให้นำนะคลิปนั้นๆโฆษณาเด้งขึ้นเบิ่งให้มันจบกับพ่อนะครับผม ก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ สำหรับคนที่ติดตามแล้วค่อยสนับสนุนผมนะครับผมบ่ได้เรียกร้องอิหยังดอก นะครับแต่ว่าที่สนับสนุนผมก็ง่ายๆนะผมเบิ่งโฆษณาให้ผมกับพ่อ นะครับ เป็นยังละบาด เป็นยังล่ะ เดี๋ยวอาวุธไออุปกรณ์มอดขึ้นนะครับเนี่ย มอดนะครับ ใบแห้งมาได้นะครับมันจีคูออกเบิด นะครับผม เนี่ยผมมีตากเขาไว้ตะสั่งนะครับ เขาผมตุ่มไปเนี่ยไว้ไต่ชายข้านะครับ ก็ฝนตกนะครับเที่ยวตุ่มเที่ยวตากเบิดมือครับหมู่บ้าน ผมเลยหัวเสียเลย นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรแล้วครับพี่น้อง พามารับชมบรรยากาศอยู่ที่บ้านผมนะครับ เบิ่งความเคลื่อนไหว เบิ่งการทำงานของผมนี่ก็พอนะครับ ไป เอาอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับว่านั่นมันคือหยัง <laughs> แล้วผมไปคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับและอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตาม Facebook ส่วนตัวของผมนำนะครับ คมทะเนตรนะครับผมเว้นวรรคแล้วก็ไปยันน้อยแล้วก็จุดนะครับผมจะมีรูปผู้ชายเสื้อสีเทาใส่หมวกใส่แว่นตาสีดำนะครับผมซึ่งเป็นผมเองนะครับคลิปนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพอดไหมครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> นะครับไปแล้วครับผม เดินทางโดย สวัสดิภาพครับ เดี๋ยวผมนำคนไปนะครับพ่อ ผมหน้าที่ผมมื้อนี้ตากเขากัน